ที่ผมจำได้แม่นๆเลยจะมีอิจิที่เป็น Vibration เป็นผ้าแบบ movement น่าจะเป็นอิจิอันบุที่สวยที่สุดในตลาดณตอนนี้สำหรับงานโมเดลเลย มองแว็บแรกผมดูนี่ผมนึกว่าน้องอะไรนะที่อยู่ในภาควารุโตะลูกของอาจารย์อาซึมะนะครับ ผมว่ายังไม่เท่าไหร่ว่ะ
boomsteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง boomsteiger กับผมบูมนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพรีวิวงาน ICHIBANKUJI ของเรื่องนารูโตะชิปปุเดนนะครับ น่าจะเป็นเอ่อลายที่ สาม แล้วนะครับ ที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่า detail รายละเอียดมีอะไรบ้างใน line up นี้ของ ICHIBANKUJI อันนี้นะครับ เดี๋ยวดูได้หลังจากนี้นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกด Like กด Share และกดติดตามกันด้วยนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ เว็บไซต์เหมือนเดิมนะครับ เป็น วันคุจิ ดอท คอม นะครับเข้ามาได้เลยมันจะเป็นงานอัปเดตของ ICHIBANKUJI ไม่ใช่แค่เรื่องนารูโตะนะ มีหลายเรื่องมากๆก็ลองเข้ามาดูนะครับ ที่เกี่ยวกับ ICHIBANKUJI มันก็จะมีให้เล่น ICHIBANKUJI ออนไลน์อะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิด ICHIBANKUJI ออนไลน์นี้จะต้องมีบัตรเครดิตของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะ ถึงจะเล่นออนไลน์ได้เนาะ First Look ก็คือ โอ้โหดุดันมากๆ มันจะเป็นแก๊งอุจิวะนะ แต่ว่าไม่ทั้งหมดนะ จะมีคาคาชิที่เป็นอันบุอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู detail กันต่อเลยแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้กดแปลไทยมาได้นะครับ จากเว็บเขาจะมีหลายภาษาเนาะก็ลองกดแปลกันดูนะ หน้าเว็บมีทั้งหมดนะ ICHIBANKUJI Naruto ชิบุเดน Red Eye Reflect the Soul นะครับ แปลเป็นไทยน่าจะประมาณว่าเนตรวงแหวนแห่งวิญญาณอะไรประมาณนี้ เพราะว่า Red Eye มันก็น่าจะเนตรวงแหวนหรือเปล่า เนตรวงแหวนสีแดงเนาะเออเพราะทั้งหมดตรงนี้ก็เป็นตาสีแดงทั้งหมดก็คือไอเนตรวงแหวนนั่นเองนะครับ โอเค เขาจะบอกว่าอ่าอันนี้ detail ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า คือต้นปีหน้าเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาจับฉลากรางวัลละ เจ็ดร้อยแปดสิบ เยนนะครับ บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แวต ร้อย สองร้อย บาทเงินไทยนะ ก็จะมีทั่วไปนะครับ Lawson Bookstore Hobby Shop ต่างๆ แล้วก็ร้าน game center drugstore ICHIBANKUJI Official Shop ICHIBANKUJI ออนไลน์ อะไรพวกนี้นะ ก็เป็น basic ของ ICHIBANKUJI ไม่ได้มีพิเศษเหมือนเอ่อกันพาที่ผมพรีวิวไปก่อนอันนี้จะมีพวกกันดั้มเบดด้วยนะ ให้จับฉลากงาน ICHIBANKUJI อันนี้ด้วยนี่โอเค มาต่อไปของเรานะครับ topic แรกนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นรางวัล A Master List อิจินะครับ ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสองเซนติเมตรสเกลมันจะตีได้ประมาณ หนึ่งต่อเจ็ด นะสำหรับ Master List นารูโตะก่อนอันนี้คือทำออกมาประมาณ สาม สี่ สาม สี่ ลายแล้วมั้ง ผมไม่รู้ว่านารูท็อปที่ทำออกมาที่มันเป็นไอฉากสเกลเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเป็น Master List ด้วยหรือเปล่านะ คิดว่าไม่ใช่นะ น่าจะคนละคนละลายกัน ถ้าเป็น Master List จะเป็นนารูโตะร่างเซียนที่คู่กับซาสึเกะไอตาสังสาระ แล้วก็จะมีพวกอิจิที่ผมรีวิวไป อันนี้น่าจะเป็นพวก Master List ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอ่อนารูโตะกับมินาโตะที่ชนมือกัน อันนี้ผมก็มีพรีวิวเนาะ เอามาเก็บด้วยกันได้แน่นอน ถ้าใครมีตัวก่อนอันนี้คือเก็บ line up นี้ได้แน่นอนนะ ไปวางด้วยกันแบบเนียนๆเป็น line up เดียวกันได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นอิจิเวอร์ชันอันบุนะครับที่ทำออกมาแล้วน่าจะเป็นตัวที่สองมั้งนะอันนี้ผมไม่ชัวร์ที่ผมจำได้แม่นๆเลยจะมีอิจิที่เป็น White Version เป็นท่าแบบ movement พิสดารหน่อยเนาะตามสไตล์ของเอ่อ White Version พวกนั้นผมไม่ชอบหนึ่งคือมันเล็กมันเล็กกว่าเอ่อ masterlise แต่อันเนี้ย masterlise จะเล็กกว่างานแกนสเกลหนึ่งมั้งเอองานแกนน่าจะประมาณหนึ่งต่อหกแต่เนี้ยจะประมาณหนึ่งต่อเจ็ดนะครับแล้วก็เทียบเท่ากับพวกงาน เอ็ม เอส Studio งานเลเซอร์ที่ผมเก็บ line up หน้าผาเลยนะครับก็เก็บไปกันแบบได้แบบเนียนๆอ่านี่ first look นะครับเลื่อนภาพมาก็โอ้โห สวยงามมากตาอะไรพวกนี้คือไม่ต้องติเลยนะตาของตระกูลอุจิวะหรือตาของงานนารูโตะใหม่ๆนะครับเท่าที่ผมมีข้อมูลมาตัวตาเขาใช้เป็นการติดสติกเกอร์ลงไปนะมันเลยเนียนไม่ใช่เป็นการลงสีมันเลยสวยไม่ค่อยมีตำหนิไม่ค่อยมีพลาดอะไรนะสำหรับตาเพราะด้วยความที่ เอ่อของเล่นสมัยใหม่อะเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วมันพัฒนาไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนน่าจะไม่เนียนแบบนี้หรอกด้วยความที่มันเป็น masterlise อะมันเป็นเรียบๆยืนตรงๆนะแต่ว่าเอ่อมันมีเสน่ห์ของมันมันสวยอยู่แล้วนะโดยที่แบบคนที่เขาไม่ได้ชอบแบบท่าพิสดารมากยิ่งมาวางวางในตู้แบบรวมๆกันนะครับถ้าเป็นท่าแบบ movement เหมือนพวกไวเบชั่นส่วนตัวผมอะพวกนั้นมาวางด้วยกันค่อนข้างรกนะแต่ถ้าเป็นยืนตรงๆมาวางเรียงเรียงเรียงกันโอ้โหสวยตัวนี้ผมโดนเลยนะสำหรับอิทาจินะครับสวยมากเป็นชุดอันบุที่ทำออกมาไม่เยอะด้วยนะครับอืมส่วนใหญ่จะเป็นชุดพวกแสงอุสาอะไรพวกนี้เนาะน่าจะเป็น เอ่อเบอร์หนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนเลยนะครับอืมโอเคต่อไปรางวัล B นะครับเป็นอุจิวะชิซุยนะครับเป็น masterlise เช่นเดียวกันนะครับความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสามเซนติเมตรนะครับคิดว่า ถ้าเทียบกันน่าจะเป็นแบบ ยุคยุคใกล้ๆกันกับที่อิทาจิใส่ชุดอันบุด้วยเนาะตัวอิทาจิก็จะเตี้ยกว่าหนึ่งเซนนะครับอันนี้ชิซุยเขาสูงกว่านิดนึงน่าจะโตกว่านิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็ยังไม่ทันโตเนาะชิซุยก็เลยไม่มีชุดอื่นนะอันนี้น่าเป็นชุดก่อนที่เขาจะตายลงไปนะครับก่อนหน้านี้น่าจะมีทำมาแล้วหรือเปล่าน่าจะมีทำออกมาอันนึงแบบไซส์ใหญ่ๆก็จะมีเป็นนารูโตะที่ทำออกมานะแต่อันนั้นผมไม่ชอบดูแล้วมันต้องแบบเก็บครบอะถึงจะสวยนะครับอันนี้ดูหน้าโอ้โหตาแบบกริบผมอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็หลังๆคือทำออกมาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วเนาะก็เดี๋ยวต้องรอดูของจริงอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีดาบที่พกอยู่นี้นะครับจะเป็นแบบ character ของตัวอิวะชิซุยนะมองแว็บแรกผมดูนี่ผมนึกว่าน้องอะไรนะที่อยู่ในภาพบูรุโตะลูกของอาจารย์อาซึมะนะครับคล้ายมากนะครับแต่ว่าอันนี้คือชิซุยเนาะเป็นตัวละครหนึ่งที่ โอ พี มากๆนะครับเหมือนตัว bug อะแต่สุดท้ายโดนนันโซหลอกนะครับแล้วก็เสียตาไปข้างหนึ่งแล้วช่วงหลังเขาก็จะไปให้อิทาจิก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายกระโดดลงไปในหน้าผานะถ้าผมข้อมูลผิดต้องขออภัยนะแต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับพวกรอยยับรอยอะไรของกางเกงของเสื้ออะไรต้องดูของจริงอีกทีว่าพอมันเป็นสีเข้มๆอ่ะถ้ามันมีรอยมีอะไรมันจะเห็นค่อนข้างชัดนะแตกต่างพวกตัวนารูโตะสีส้มอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตรงที่เหน็บเหน็บมีดเหน็บดาบตรงนี้ก็เป็นทำเหมือนเป็นแบบหนังประมาณนั้นนะครับสวยๆนะครับชิซุยใครชอบชิซุยก็จัดไปครับไม่น่าไม่น่าจะต้องพลาดนะครับต่อไปนะครับ รางวัล C นะครับอุจิวะโอบิโตะนั่นเองนะครับอันนี้น่าเป็น เอ่อไม่ใช่เป็นเขาเรียกอะไรไทม์ไลน์ไม่ได้เป็นไทม์ไลน์ช่วงเดียวกันกับอันบุสองตัวบนนะไออิทจิกับชิซุยนะแต่ไอโอบิโตะตัวนี้คือเป็นตัวที่หลังจากเปิดเผยแล้วว่าเขาคืออุจิวะมาดาระนั่นแหละคนที่เข้าใจกันว่าเป็นอุจิวะมาดาระนะครับแต่จริงๆไม่ใช่เนาะเป็นไอ้หน้ากากอะตอนแรกเป็นโทบิแล้วหลังเป็นมาดาระเนาะสุดท้ายคือจริงๆแล้วคือโอบิโตะแต่ผมตอนผมดูผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมหลบ spoil โอเคอันนี้สูงเอ่อยี่สิบห้าเซน masterlise เหมือนกันนะครับเท่าที่ผมดูหน้าจากภาพซ้ายเนี่ยสวยนะรอยหน้ารอยอะไรที่เป็นแบบถูกไอหินทับอะก็สวยดีแต่พอมามองภาพมันเหมือนมันต้องลึกกว่านี้หรือเปล่านะจากรอยแผลเป็นอะไรพวกนี้ของโอบิโตะนะครับพอมองมุมเนี้ยไม่สวยแต่พอมองอันเนี้ยที่เป็นภาพแบบสินค้าจริงๆที่ไม่ได้แบบเอาไป ไล่ opacity อะไรพวกนี้ให้มัน drop ลงนะครับก็ดูดีนะครับโอบิโตะนะแล้วก็ตาเนตรวงเนตรวงแหวนกับสังสาระอันนี้ก็ต้องรอดูของจริงอีกทีนะแต่ส่วนใหญ่ผมว่าไม่ค่อยพลาดหรอกงานหลังๆพวกงาน ICHIBANKUJI งานพรีเมียมอะไรพวกนี้ด้วยความที่มันเป็นจุดคนอย่างผมอะผมซีเรียสเลยนะถ้าตามันลงสีไม่ดีผมไม่ซื้อเลยนะครับตานี่เหมือนจะเป็นกระจกเงามือบุปผาด้วยนะนี่นะฝั่งนี้เป็นสังสาระเนาะแล้วก็เป็นชุด มีกงมีกล้ามอะไรพวกนี้นะครับชุดขาดข้างหนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยอะไรนะ พัดหรือเปล่านี่นะครับน่าจะพัดแหละ แต่มันไม่เห็นข้างหลังอ่ะอืม แต่ติดอยู่ตรงผมเนี่ยอืมทำมาแหลมๆแบบนี้มันจะสวยหรือเปล่านะของจริงส่วนใหญ่น่าจะไม่ค่อยสวยเนาะพอสีมันเข้มๆแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไป พอสีเข้มแล้ว สีมันมีตำหนิมีรอยอะไรนี่คือชัดเลยนะเห็นชัดมากรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะแต่สวยนะสวยดีเป็นโอบิโตะที่งานดี very good เลยนะครับมีรอยยงรอยยับของชุดนะครับ แหมน่าจะมีหน้ากากติดมาด้วยเนาะเออ โอเคต่อไปรางวัลดีนะครับเป็น อุจิวะคากาชิอ่าไม่ใช่นะครับเป็นฮาตาเกะคากาชินะครับเพราะว่าอันนี้เป็นลายของตาแดงนะครับเออ masterlise ความสูงที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคากาชิก็จะโตกว่าอิทจิมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้จะมีดอยมีอะไรมาแล้วด้วยนะชุดอันบุอืมแต่ผมยังไม่มีเก็บสักตัวเลยนะสำหรับคากาชิที่เป็นชุดอันบุคากาชินี่เป็นตัวที่หลายๆคนรักนะครับน่าจะแบบโอ้โหออกมา มีแทบทุกลายเลยมั้งพอๆกับพวกพระเอกนารูโตะซาสึเกะเลยมั้งนะครับสำหรับคากาชิแล้วก็ตาเนี่ย น่าจะมีตาแค่ฝั่งนี้แหละเพราะว่าถ้าไทม์ไลน์ช่วงนี้เขาจะมีตาที่ได้จากโอบิโตะมาข้างเดียวนะครับอืม แล้วก็มีถือหน้ากากอันบุที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์คากาชิด้วยเขาจะใช้หน้ากากตัวนี้เนาะถ้าใครดูอนิเมะใครอ่านมังงะอะไรพวกนี้ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรียบๆว่าถ้ายืนตรงๆจะเป็นคอนเซปต์ของตัวเอ่อ masterlise ICHIBANKUJI แล้วนะครับเนี่ยผมชอบตรงนี้แหละเออมันไม่รกรุงรังดีนะครับเออเนี่ยด้วยความที่สีผมเป็นสีขาวเนาะพอเวลามันลงสีมันเนียนนะมันมีตำนงตำหนิมันเนียนๆอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะแต่พอเป็น ผมสีดำอะไรบอกโอบิโตะเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรู้อีกทีว่า มันจะเนียนแค่ไหนนะพอเป็นสินค้าจริงๆเนาะโอเคอันนี้ก็สวยๆครับคากาชิแจ่มเลยนะครับใครชอบคากาชิก็ต้องมีอ่ะต่อไปเป็นรางวัล last one เนาะเป็น Revival Moment นะครับเอ่อพี่น้องอุจิวะวาระสุดท้ายของอิทจิกับซาสึเกะตอนที่สู้กันนะครับก่อนหน้านี้มันมีทำมาหลายเรื่องแล้วนะจะมีวันพีซมั้งไม่น่าจะเป็นเอ่อ masterlise masterlise มันจะเป็นหนึ่งต่อเจ็ดเป็นจังหวะที่เอ่อซาสึเกะได้ตากระจกเงาบุปผาไปนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่เขาไว้ทำเคาะหน้าผาก นะครับถ้าใครดูใครอ่านมาก็จะรู้อยู่แล้วนะฉากนี้เป็นฉากที่ซึ้งกินใจสุดๆเลยพี่คนหนึ่งที่ยอมฆ่าล้างตระกูลเพื่อจะปกป้องหมู่บ้านและปกป้องตัวน้องชายเอาไว้นั่นเองนะครับสวยๆนะครับอันนี้ก็ใครชอบ story ชอบอะไรก็ถ้าเก็บเรื่องก่อนในนี้ด้วยก็อันนี้ก็น่าจะต้องเก็บด้วยนะครับแจ่มเลยนะครับสูงประมาณสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับอันนี้แต่น่าจะเล็กน่าจะเล็กกว่าสเกลก่อนอันนี้น่าจะประมาณหนึ่งต่อแปดมั้งเออโดยประมาณนะครับก็เดี๋ยวรอดูของจริงอีกทีแต่ส่วนใหญ่ไอ้ไอ้ลายเนี้ยสวยนะครับเก็บด้วยกันเรียงเรียงเรียงกับเรื่องอื่นยังได้เลยนะครับ เออโอเคอันนี้เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังอีกทีนึงเนาะรางวัล A ก็จะเป็นเอ่ออันบุอุจิวะอิตจินะครับตัวแรกเนาะต่อไปรางวัล B ก็จะเป็นอุจิวะชิซุย masterlise ต่อไปรางวัล C อุจิวะโอบิโตะ masterlise เช่นเดียวกันและรางวัล D เป็นฮาตาเกะคากาชิอันบุ masterlise เช่นเดียวกันนะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกของอื่นๆเนาะพวกนี้ยังไม่มีภาพมาแสดงในเว็บนะอันแรกจะเป็นพวกจานปะจานขนาดใหญ่อันนี้เป็นสแตมป์อะไรสักอย่างนี้ไม่รู้นะแล้วก็อันนี้เป็นแฟ้มแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้เป็น canvas style board นะครับ แล้วก็ last one เป็นอุจิวะอิทจิกับซาสเกะอันนี้ที่เป็น Revival Moment นั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าผมชอบที่สุดใช่ไหมถ้าผมเลือกได้ตัวเดียวนะ ผมเอาชิซุย แน่นอนนะครับเพราะผมยังไม่มีโมเดลชิซุยเลยนะแต่ถ้าเลือกความสวยงามผมว่าอิจิตัวเนี้ย น่าจะเป็นอิจิอันบุที่สวยที่สุดในตลาดณตอนนี้สำหรับงานโมเดลเลยนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็เอ่อโอบิโตะผมว่ายังไม่เท่าไหร่ว่ะพอเห็นผมเห็นอะไรก็ยังแบบ ยังติดขัดขัดอยู่วะรอยหน้ายับเนี่ยน่าจะแบบลึกกว่านี้นิดนึงนะรอยเหมือนในเรื่องมันจะมันจะลึกกว่านี้นะเออแต่ว่าของจริงก็อาจจะสวยก็ได้นะแต่ว่าเท่าที่มองก็ไม่แย่นะจริงๆดูดีทุกตัวเลยนะ A B C D แล้วก็ไอ้ last one อ่ะจริงๆดูดีทุกตัวเลยนะไม่รู้จะติตรงไหนเลยนะคากาชิก็น่าเก็บ โอบิโตะก็น่าเก็บ ชิซุยก็น่าเก็บแต่ถ้าเลือกได้ตัวหนึ่งคงเอาชิซุยนะสำหรับผมนะครับเข้าไทยไหมเข้าไทยคงจะเป็นช่วงสิ้นเดือนมกรามั้งหรือไม่ก็ต้นเดือนกุมภากลางเดือนกุมภาอะไรอย่างนี้ก็เราติดตามกันเนาะส่วนใครไปญี่ปุ่นต้นปีก็ไปจัดกันได้นะเข้าที่ญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการเข้าวันที่ยี่สิบห้า January นะครับสองพันยี่สิบห้าโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ICHIBAN KUJI Naruto ชิปปุเดน Red Eye The Soul นะครับตาแดงแห่งวิญญาณอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตาแดงของที่เขาไม่ถึงก็เนตรวงแหวนแห่งวิญญาณอะไรพวกนี้นะครับถ้าเลือกได้ตัวหนึ่งทุกคนเลือกตัวไหนคอมเมนต์บอกหน่อยดิขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้มีพรีวิวรีวิวแบบนี้กันให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับเจอกันคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ